รู้ไหมคะ คนที่ล้มเหลวหลังจากประสบความสำเร็จมากที่สุด ไม่ใช่เพราะพวกเขาทำอะไรผิด แต่เพราะพวกเขายังคงทำสิ่งที่เคยถูก ลองนึกดูนะคะ Nokia เคยเป็นผู้นำโทรศัพท์มือถือระดับโลก Blockbuster เคยครองตลาดวิดีโอเช่า แต่ตอนนี้ล่ะ พวกเขาอยู่ไหนกัน พวกเขาไม่ได้ล้มเพราะทำผิด แต่เพราะพวกเขายึดติดกับความสำเร็จเดิมๆ จนกระทั่งโลกเปลี่ยนไปแล้ว แล้วชีวิตของคุณล่ะ คุณกำลังทำซ้ำๆในสิ่งที่เคยทำให้คุณประสบความสำเร็จ ทั้งๆที่โลกรอบตัวคุณกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว คุณกำลังเข้าใจผิดว่าสูตรความสำเร็จในอดีตจะยังคงใช้ได้กับทุกสถานการณ์ในอนาคต ความจริงที่น่ากลัวที่สุดก็คือ หลายคนไม่ได้ล้มเหลว เพราะพวกเขาไม่เคยประสบความสำเร็จ แต่พวกเขาล้มเหลว เพราะพวกเขาประสบความสำเร็จมากเกินไป จนติดกับดักของมัน สวัสดีค่ะวันนี้ ฉันจะพาคุณเข้าไปดูในโลกของคนที่ติดกับดักความสำเร็จเดิมๆ เพื่อคุณจะได้ไม่ตกหลุมพรางเดียวกับพวกเขา และจะเผยเคล็ดลับว่าทำไมคนที่ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนถึงกล้าทิ้งสูตรสำเร็จเดิมๆ แม้ว่ามันจะยังทำเงินอยู่ก็ตาม เพราะจริงๆ แล้วความสำเร็จไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่มันเป็นแค่จุดแวะพักระหว่างการเดินทางใช่ไหมคะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ มีคนจำนวนมากที่ประสบความสำเร็จแล้วกลับล้มเหลวในเวลาต่อมา รู้ไหมคะว่าทำไม เพราะพวกเขายังคงใช้กลยุทธ์เดิมๆ ในสถานการณ์ใหม่ๆ โลกเปลี่ยนไปแล้ว แต่วิธีคิดของเขายังไม่เปลี่ยน สตีฟ จ็อบส์เคยพูดไว้ว่า stay hungry stay foolish อย่าพอใจกับสิ่งที่คุณมี และอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ เหมือนคนที่ไม่รู้อะไรเลย คิดดูสิคะ ถ้าจ็อบส์ยังคงยึดติดกับความสำเร็จของ Apple เราคงไม่มี iPhone ให้ใช้กันทุกวันนี้ ในตอนท้ายของการพูดคุยวันนี้นะคะ คุณจะได้เรียนรู้ หนึ่ง. วิธีสังเกตว่าตัวเองกำลังติดกับดักความสำเร็จเดิมหรือเปล่า สอง. ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นถ้าเรายังคงยึดติดกับความสำเร็จในอดีต และ สาม. วิธีปลดล็อกตัวเองออกจากกับดักนี้ เพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จรูปแบบใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ความจริงแล้วนะคะ การยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆ เป็นเรื่องธรรมชาติมากๆ สมองของเรามันชอบความแน่นอน ชอบสิ่งที่คุ้นเคย ชอบทำอะไรที่รู้ว่าจะได้ผล แต่ในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วแบบทุกวันนี้ การยึดติดกับสูตรความสำเร็จเดิมๆ อาจทำให้เราตกขบวนได้ง่าย ๆ เลยล่ะ เคยได้ยินเรื่องของโคดักไหมคะ บริษัทยักษ์ใหญ่ที่ครองตลาดฟิล์มถ่ายรูปมานานกว่า หนึ่งร้อย ปี แต่สุดท้ายต้องล้มละลาย ทั้งๆที่พวกเขาเป็นผู้คิดค้นกล้องดิจิทัลตัวแรกของโลก แต่ด้วยความที่ยึดติดกับความสำเร็จในธุรกิจฟิล์ม พวกเขาจึงไม่กล้าที่จะลงทุนกับเทคโนโลยีใหม่อย่างจริงจัง นี่ไม่ใช่เรื่องของการทิ้งอดีต หรือลืมสิ่งที่เคยทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะ แต่เป็นเรื่องของการต่อยอดจากสิ่งเหล่านั้น ความสำเร็จในอดีตควรเป็นบทเรียน ไม่ใช่กรงขัง ควรเป็นรากฐาน ไม่ใช่เพดานที่จำกัดเรา และควรเป็นแรงบันดาลใจ ไม่ใช่สูตรสำเร็จตายตัว เพราะถ้าเราทำวันนี้เหมือนเมื่อวาน พรุ่งนี้ก็จะไม่แตกต่างใช่ไหมคะ รู้ไหมคะ ปัญหาใหญ่ของการยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆก็คือ มันแอบแฝงมาในรูปแบบที่ดูดีมากๆ เราเรียกมันว่าความเชี่ยวชาญบ้าง ประสบการณ์บ้าง หรือแม้กระทั่งความมั่นใจ ลองนึกดูนะคะ เวลาเราทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จ สมองเราจะบันทึกรูปแบบนั้นไว้ทันที แล้วพอเจอสถานการณ์คล้ายๆกัน เราก็จะเอารูปแบบเดิมมาใช้โดยอัตโนมัติ ซึ่งมันดีนะคะทำให้เราไม่ต้องคิดใหม่ทุกครั้งทำให้เราเร็วขึ้น เก่งขึ้น แต่ปัญหาก็คือ บางครั้งความสำเร็จมันทำให้เราหลงระเริง จนไม่ทันสังเกตว่าบริบทรอบตัวเราได้เปลี่ยนไปแล้ว ลองจินตนาการนะคะว่า คุณเป็นนักว่ายน้ำที่ชำนาญมาก คุณฝึกฝนเทคนิคการว่ายน้ำจนเชี่ยวชาญ คุณชนะการแข่งขันมาหลายครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณต้องไปว่ายน้ำในมหาสมุทรที่มีคลื่นลมแรงกว่า น้ำเค็มกว่า และระยะทางไกลกว่า เทคนิคแบบเดิมที่เคยใช้ในสระว่ายน้ำอาจไม่เหมาะกับสถานการณ์นี้อีกต่อไป ถ้าคุณยังยึดติดกับเทคนิคเดิม คุณอาจจะไม่สามารถเอาตัวรอดได้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับหลาย ๆ คนในโลกธุรกิจ การงาน หรือแม้แต่ชีวิตส่วนตัว เช่น พนักงานที่เคยได้รับคำชมเพราะทักษะการทำงานด้วยมือ แต่เมื่อเทคโนโลยีเข้ามา เขากลับปฏิเสธที่จะเรียนรู้ระบบใหม่ ร้านอาหารที่เคยดังเพราะอยู่ในทำเลดี แต่ไม่ยอมปรับตัวเมื่อเทรนด์บริการส่งอาหารมาแรง หรือแม้แต่คนที่ประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักด้วยวิธีหนึ่ง แต่พออายุมากขึ้นฮอร์โมนเปลี่ยน วิธีเดิมไม่ได้ผลแล้ว แต่ก็ยังดื้อดึงที่จะใช้วิธีเดิม ความสำเร็จในอดีตมักทำให้เราติดกับดักที่อันตรายที่สุด คืออัตตา ความรู้สึกว่า ฉันรู้ดีอยู่แล้ว ฉันเก่งแล้ว ฉันทำแบบนี้มาตลอด และมันก็ได้ผลดีเสมอ รู้ไหมคะ นักจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า confirmation bias คือเราจะหาข้อมูลที่ตอกย้ำสิ่งที่เราเชื่ออยู่แล้วเท่านั้น และจะมองข้ามสัญญาณเตือนใด ๆ ที่บอกว่าเราควรเปลี่ยนแปลง เป็นไปได้ว่า ยิ่งเราประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งไม่อยากได้ยินคำแนะนำหรือคำวิจารณ์มากเท่านั้น จนกระทั่งเรากลายเป็นเหยื่อของความสำเร็จของตัวเองโดยไม่รู้ตัว ลองนึกถึง BlackBerry นะคะ เมื่อ สิบ กว่าปีก่อน ถ้าคุณเป็นนักธุรกิจ คุณต้องมี BlackBerry แทบทุกคน เพราะมันมีแป้นพิมพ์ที่ดีที่สุด การใช้อีเมลที่สะดวกที่สุด ความปลอดภัยที่ดีที่สุด BlackBerry ประสบความสำเร็จมาก จนพวกเขาเชื่อว่า คนทำงานจริงจังต้องใช้แป้นพิมพ์จริง ไม่มีใครอยากใช้หน้าจอสัมผัสหรอก จนกระทั่ง iPhone มาและเปลี่ยนทุกอย่างไป แล้วถ้าเรายังยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆ จะเกิดอะไรขึ้น ประการแรก เราจะตกขบวนโอกาสใหม่ๆ อย่างแน่นอน รู้ไหมคะ โลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก สิ่งที่เคยใช้ได้ผลเมื่อ ห้า ปีก่อน อาจใช้ไม่ได้ผลในวันนี้แล้ว และสิ่งที่ใช้ได้ผลวันนี้ ก็อาจจะล้าสมัยในอีก ห้า ปีข้างหน้า ถ้าเรายึดติดกับความสำเร็จเดิมๆ เราจะพลาดโอกาสใหม่ๆ ที่จะทำให้เราก้าวกระโดดไปอีกระดับ ประการที่สองเราจะเริ่มตามหลังคู่แข่ง และอาจจะตามไม่ทันอีกเลย เคยสังเกตไหมคะว่า บริษัทหรือคนที่นำเทรนด์มักจะไม่ใช่ผู้นำตลาดเดิม แต่เป็นคนหน้าใหม่ที่เข้ามาด้วยมุมมองที่แตกต่าง ไม่มีอัตราความสำเร็จเดิมมากีดขวาง พวกเขาจึงกล้าที่จะทดลองสิ่งใหม่ๆ ในขณะที่ผู้นำตลาดมักจะมัวแต่ปกป้องสิ่งที่ตัวเองมี จนกระทั่งสายเกินไป ลองดู Netflix สิคะ ตอนแรกเขาเป็นแค่บริษัทให้เช่า ดี วี ดี ทางไปรษณีย์ แต่พอเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตเริ่มเร็วขึ้น พวกเขาก็กล้าที่จะทิ้งโมเดลธุรกิจเดิม แล้วหันมาทำสตรีมมิ่ง และต่อมาก็ผลิตคอนเทนต์เอง ในขณะที่ Blockbuster ยังคงยึดติดกับร้านเช่าหนังรูปแบบเดิม จนสุดท้ายก็ล้มละลายไป ประการที่ สาม และอาจจะน่ากลัวที่สุด คือ เมื่อถึงจุดหนึ่ง เราอาจจะตระหนักว่าเราตั้งตัวไม่ทัน และรู้ตัวอีกทีก็สายเกินไปแล้ว รู้ไหมคะ ความเปลี่ยนแปลงมักจะไม่ได้เกิดขึ้นแบบฉับพลัน แต่มันค่อยๆ เกิดขึ้นทีละนิด ทีละนิด จนเราไม่ทันสังเกต เหมือนกบที่ถูกต้มในน้ำที่ค่อยๆ ร้อนขึ้น มันจะไม่รู้ตัวว่าต้องกระโดดออก จนกระทั่งน้ำเดือดและสายเกินไป แต่เรื่องดีก็คือ เราไม่ใช่กบ เราเป็นมนุษย์ เราสามารถเรียนรู้สังเกตและเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าเรารู้ทันกับดักความสำเร็จเดิมๆนี้ ความจริงที่น่าเศร้าก็คือ หลายคนหลงระเริงกับความสำเร็จจนไม่ทันรู้ตัวว่าโลกได้เปลี่ยนแปลงไปเร็วแค่ไหน พวกเขามัวแต่มองกระจกเงาชื่นชมตัวเอง แทนที่จะมองออกไปข้างนอกหน้าต่าง เพื่อดูว่าโลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปทางไหน และเมื่อพวกเขารู้ตัว มันก็มักจะสายเกินไปเสียแล้ว ที่น่าแปลกใจก็คือ บางครั้งคนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด กลับเป็นคนที่มีความเสี่ยงมากที่สุดด้วย เพราะความสำเร็จทำให้เขามีอะไรให้สูญเสียมากกว่า จึงไม่กล้าเสี่ยงที่จะเปลี่ยนแปลง ในขณะที่คนที่ไม่มีอะไรจะเสีย กลับกล้าที่จะเสี่ยงและลองสิ่งใหม่ ๆ มากกว่า แต่จริงๆ แล้วมันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นนะคะ เราสามารถประสบความสำเร็จและเปลี่ยนแปลงไปพร้อม ๆ กันได้ ถ้าเรารู้วิธีที่ถูกต้อง แล้วเราจะทำอย่างไรดีคะ เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของความสำเร็จในอดีตของเราเอง จริง ๆ แล้วมีคำกล่าวที่น่าสนใจมาก ๆ ของแจ็คเวลช์ อดีต ซี อี โอ ของ General Electric ที่ว่า เปลี่ยนก่อนที่คุณจะถูกบังคับให้เปลี่ยน หรือที่ภาษาอังกฤษว่า change before you have to คำพูดนี้มีความหมายลึกซึ้งมากนะคะ เพราะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากการถูกบังคับนั้น มักจะเจ็บปวดและเสียหายมากกว่าการที่เราเลือกจะเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเอง และอีกแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน คือแนวคิดของแอนดี้โกรฟผู้ก่อตั้ง Intel ที่เชื่อว่า เมื่อคุณถึงจุดสูงสุดของความสำเร็จ นั่นคือเวลาที่คุณต้องเริ่มคิดค้นนวัตกรรมใหม่ทันที เพราะถ้ารอให้ถึงจุดเสื่อมก่อน มันอาจจะสายเกินไปแล้ว ลองมาดูกันว่าเราจะมีวิธีการอะไรบ้างที่จะช่วยให้เราก้าวข้ามกับดักความสำเร็จเดิมๆได้ ข้อที่ หนึ่ง เปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับความสำเร็จ ประการแรกเราต้องเปลี่ยนความเข้าใจเกี่ยวกับความสำเร็จเสียใหม่นะคะ ความสำเร็จไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นเพียงจุดแวะพักระหว่างการเดินทาง เหมือนที่เจฟ เบซอส ผู้ก่อตั้ง Amazon บอกว่า ทุกวันคือวันแรกของบริษัท เพราะเขาไม่เคยมองว่า Amazon ประสบความสำเร็จแล้ว เขามองว่าทุกวันคือวันแรกที่ต้องคิดค้นและพัฒนาสิ่งใหม่ ๆ แทนที่จะภูมิใจกับความสำเร็จที่เรามี ลองถามตัวเองดีกว่าว่า ความสำเร็จวันนี้จะเป็นความล้มเหลวในอนาคตหรือเปล่า ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ลองฝึกทำสิ่งนี้ทุกเช้าค่ะ ตื่นขึ้นมาแล้วถามตัวเองว่า วันนี้ฉันจะทำอะไรที่ดีกว่าเมื่อวาน แม้ว่าเมื่อวานคุณจะทำได้ดีมากแล้วก็ตาม และทุกๆ ไตรมาสหรือทุก สาม เดือน ลองทำการประเมินความล้าสมัยด้วยการเขียนลิสต์สามข้อ หนึ่ง. สิ่งที่ฉันทำได้ดีที่สุดในตอนนี้ สอง. สิ่งที่อาจล้าสมัยในอีกหนึ่งหรือสองปีข้างหน้า สาม. สิ่งที่ฉันควรเริ่มเรียนรู้ตั้งแต่วันนี้ นี่จะช่วยให้คุณไม่ยึดติดกับความสำเร็จในปัจจุบัน และมองเห็นการพัฒนาในอนาคตได้ชัดเจนขึ้นค่ะ ข้อที่ สอง ฝึกเป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิต เราต้องฝึกตัวเองให้เป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิต หรือที่เรียกว่า lifelong learner คนที่ประสบความสำเร็จมักจะมีช่วงหนึ่งที่พวกเขาหยุดเรียนรู้ เพราะพวกเขาคิดว่าฉันรู้มากพอแล้ว หรือฉันประสบความสำเร็จแล้วไม่จำเป็นต้องเรียนรู้อีก แต่ในยุคที่เทคโนโลยีและสังคมเปลี่ยนแปลงเร็วแบบนี้ การหยุดเรียนรู้แม้เพียง สองถึงสาม ปี คุณอาจจะตามไม่ทันแล้วล่ะค่ะ ลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ แบบที่ หนึ่ง สร้างระบบเรียนรู้ส่วนตัวด้วยการจัดตารางแบบ ห้า สาม หนึ่ง ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เพื่อเรียนรู้ทักษะที่เกี่ยวข้องกับงานปัจจุบัน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เพื่อเรียนรู้ทักษะที่อาจจำเป็นในอนาคต หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เพื่อเรียนรู้สิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานเลย แต่ทำให้มุมมองกว้างขึ้น แบบที่ สอง ใช้หลักความไม่สบายใจที่สร้างสรรค์ โดยทุกๆ หก เดือนให้ตั้งคำถามว่า มีอะไรที่คนในวงการของฉันกำลังพูดถึง แต่ฉันยังไม่เข้าใจ มีเทคโนโลยีหรือแนวคิดอะไรที่ฉันรู้สึกกลัวหรือหลีกเลี่ยง นั่นแหละค่ะ สิ่งที่คุณควรเรียนรู้เป็นอันดับแรก ยิ่งรู้สึกไม่สบายใจมากเท่าไหร่ ยิ่งควรเรียนรู้ให้เร็วเท่านั้น และสุดท้าย สร้างวงล้อการเรียนรู้ด้วยการอ่าน ลงมือทำ สอนคนอื่น ทบทวน เพราะการสอนคนอื่นทำให้เราเข้าใจลึกซึ้งที่สุด และการทบทวนช่วยให้เราเห็นว่าต้องปรับปรุงอะไรต่อไป ข้อที่ สาม ฝึกมองแนวโน้มในอนาคต ข้อที่ สาม เราต้องฝึกมองแนวโน้มในอนาคต ไม่ใช่แค่มองว่าวันนี้เราทำอะไรได้ดี แต่ต้องมองว่าอีก ห้า ปีข้างหน้าโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร และเราต้องปรับตัวอย่างไร ลองดู Netflix อีกครั้งนะคะ ในช่วงที่พวกเขายังทำธุรกิจให้เช่า ดี วี ดี ทางไปรษณีย์ พวกเขาได้ตั้งชื่อบริษัทว่า Netflix ไม่ใช่ ดี วี ดี by Mail หรืออะไรทำนองนั้น เพราะพวกเขามองเห็นตั้งแต่แรกแล้วว่าอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงกำลังมา และในอนาคตคนจะดูหนังผ่านการสตรีม ไม่ใช่การเช่าแผ่น ดี วี ดี อีกต่อไป ลองใช้เทคนิคอนาคตย้อนกลับหรือ Future Back Thinking ด้วย ขั้นตอนง่ายๆแบบนี้ค่ะ ขั้นแรก จัดเวลา สามสิบ นาทีทุกเดือน นั่งที่เงียบๆ และตั้งคำถามเหล่านี้ อีก ห้า ปีข้างหน้า เทคโนโลยีหรือเทรนด์อะไรจะมาแรง ลูกค้า คนรอบตัว องค์กร จะมีความต้องการเปลี่ยนไปอย่างไร ทักษะแบบไหนจะเป็นที่ต้องการมากขึ้นหรือน้อยลง ขั้นที่ สอง สร้างแผนที่อนาคตโดยจดบันทึกแนวโน้มที่คุณสังเกตเห็น จากการอ่านข่าว บทความวิเคราะห์หรือพูดคุยกับคนในวงการ แล้วนำมาเรียงลำดับตามระยะเวลา ตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ปี ขั้นที่ สาม หาคนที่มีมุมมองต่างไปจากคุณแล้วแลกเปลี่ยนความคิดกัน โดยเฉพาะคนที่อายุต่างรุ่นหรือทำงานคนละสาย เพราะจะมีมุมมองที่คุณอาจนึกไม่ถึง ทำแบบนี้สม่ำเสมอ คุณจะเริ่มพัฒนาสัญชาตญาณเกี่ยวกับอนาคตที่ช่วยให้คุณเห็นโอกาสก่อนที่คนอื่นจะเห็น และพร้อมรับมือการเปลี่ยนแปลงได้ก่อนที่จะสายเกินไปค่ะ ข้อที่ สี่ สร้าง growth mindset ข้อที่ สี่ เราต้องสร้าง growth mindset หรือกรอบความคิดแบบเติบโต คำว่า growth mindset นี้มาจากแนวคิดของ Carol Dweck นักจิตวิทยาจาก Stanford University ที่พบว่า คนเราแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ ๆ คือคนที่เชื่อว่าความสามารถเป็นสิ่งตายตัว fixed mindset และคนที่เชื่อว่าความสามารถพัฒนาได้ growth mindset คนที่มี growth mindset จะไม่กลัวความล้มเหลว เพราะพวกเขามองว่ามันเป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนา แต่คนที่มี fixed mindset จะกลัวความล้มเหลว และมักจะยึดติดกับสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีอยู่แล้ว วิธีสร้าง growth mindset มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง. ฝึกเปลี่ยนบทสนทนากับตัวเอง โดยเพิ่มคำว่ายังเข้าไปเวลาที่คุณรู้สึกท้อ แทนที่จะบอกว่าฉันทำไม่ได้ ให้พูดว่าฉันยังทำไม่ได้ในตอนนี้ แทนที่จะบอกว่าฉันไม่เก่งเรื่องนี้ ให้พูดว่าฉันยังไม่เก่งเรื่องนี้แต่กำลังพัฒนาขึ้น สอง. สร้างบันทึกความล้มเหลวที่มีค่าหรือ value failure journal โดยทุกครั้งที่ล้มเหลวหรือทำพลาด ให้จดบันทึก สาม ข้อ ฉันได้เรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดนี้ ฉันจะทำอะไรให้ดีขึ้นในครั้งหน้า เรื่องนี้จะช่วยพัฒนาฉันในระยะยาวได้อย่างไร บันทึกนี้จะช่วยเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อความล้มเหลว จากสิ่งที่น่ากลัวเป็นขั้นบันไดสู่ความสำเร็จ สาม. สร้างนิสัยรับฟังคำวิจารณ์อย่างกระตือรือร้น เมื่อมีคนวิจารณ์หรือให้ข้อเสนอแนะ แทนที่จะรู้สึกเสียหน้าหรือโกรธ ลองถามตัวเองว่า มีความจริงอยู่สักกี่เปอร์เซ็นต์ในคำวิจารณ์นี้ ฉันจะเรียนรู้และพัฒนาอะไรได้บ้างจากมุมมองนี้ และถ้าอยากจะฝึกให้มากขึ้น ลองเริ่มทำอะไรที่คุณไม่เคยทำมาก่อนเลย สักหนึ่งอย่างทุกๆเดือนจะเป็นเรื่องเล็กๆ ก็ได้ค่ะ เช่น เรียนภาษาใหม่ ลองเล่นกีฬาที่ไม่เคยเล่น หรือลองทำอาหารจานใหม่ การฝึกเริ่มต้นจากศูนย์บ่อยๆ จะช่วยให้คุณชินกับการเป็นมือใหม่ และช่วยพัฒนา growth mindset ได้ดีมากค่ะ ข้อที่ ห้า ท้าทายความสำเร็จของตัวเอง และประการสุดท้าย ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่ยากที่สุด คือการกล้าที่จะท้าทายความสำเร็จของตัวเองค่ะ สตีฟ จ็อบส์เคยพูดไว้ว่า ถ้าคุณไม่ทำให้ผลิตภัณฑ์ของคุณล้าสมัย คู่แข่งจะทำให้มันล้าสมัยแทนคุณ นี่คือเหตุผลที่ Apple ยังคงพัฒนา iPhone รุ่นใหม่ทุกปี แม้ว่ารุ่นเก่าจะยังขายดีอยู่ก็ตาม บางครั้ง การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจจะหมายถึงการที่คุณต้องกล้าที่จะทิ้งสิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุด เพื่อไปทำสิ่งที่ดีกว่าในอนาคต แล้วเราจะท้าทายความสำเร็จของตัวเองได้อย่างไร และนี่คือวิธีค่ะ หนึ่ง ทำการประชุม ทำลายตัวเองหรือ disruption meeting ทุกๆ หก เดือน โดยตั้งคำถามว่า ถ้าเราต้องทำให้สินค้าบริการทักษะที่เราภูมิใจที่สุดล้าสมัย เราจะทำอย่างไร ถ้าคู่แข่งต้องการทำลายเรา พวกเขาจะทำอย่างไร ถ้าเราเริ่มต้นทำธุรกิจอาชีพนี้ใหม่ในวันนี้ เราจะทำอะไรต่างไปจากเดิม จากนั้นให้ลงมือทำตามคำตอบเหล่านั้นก่อนที่คู่แข่งจะทำ สอง ใช้หลักผลัดกันเป็นผู้นำและผู้ตาม โดยหาโอกาสสลับบทบาทกับคนรุ่นใหม่หรือทีมงาน เช่น ให้ลูกน้องนำเสนอไอเดีย และคุณรับฟังอย่างตั้งใจ หรือร่วมงานกับคนที่มีความเชี่ยวชาญต่างจากคุณ โดยเปิดใจเรียนรู้จากพวกเขา สาม ลงทุนในทางเลือกใหม่ๆ โดยใช้หลัก เจ็ดสิบ ยี่สิบ และ สิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาและทรัพยากรใช้กับสิ่งที่ทำได้ดีอยู่แล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้กับการพัฒนาต่อยอดจากสิ่งที่ทำได้ดี สิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุนในสิ่งที่แตกต่างโดยสิ้นเชิง และอาจจะล้มเหลวได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้อาจดูน้อย แต่จาก สิบ ไอเดีย อาจมีหนึ่งไอเดียที่จะเปลี่ยนเกมและกลายเป็นอนาคตของคุณค่ะ มันไม่ง่ายเลยค่ะ ที่จะกล้าทิ้งสิ่งที่เราภูมิใจ สิ่งที่เราถนัด สิ่งที่สร้างชื่อเสียงให้เรา เพื่อไปเริ่มต้นใหม่ แต่นี่คือสิ่งที่แยกคนที่ประสบความสำเร็จในระยะยาว ออกจากคนที่ประสบความสำเร็จแค่ชั่วคราว ลองนึกถึงตัวเองในวันที่คุณรู้สึกว่า ฉันทำได้ดีที่สุดแล้ว หรือฉันเก่งที่สุดแล้ว นั่นอาจเป็นสัญญาณเตือนว่า คุณกำลังจะติดกับดักความสำเร็จแล้วล่ะ อย่ารอให้ถึงจุดที่คุณถูกบังคับให้เปลี่ยน แต่จงเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อน เพราะนั่นคือวิธีเดียวที่จะทำให้คุณอยู่เหนือความเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ จำไว้นะคะว่า ความสำเร็จในวันนี้อาจเป็นกับดักของวันพรุ่งนี้ ถ้าเราไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเรากล้าที่จะเรียนรู้ กล้าที่จะปรับตัว กล้าที่จะทิ้งความสำเร็จเดิมเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ความสำเร็จของเราจะไม่มีวันสิ้นสุดและจะยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันค่ะ วันนี้เราได้พูดคุยกันถึงกับดักที่อันตรายมากๆ แต่แอบแฝงมาในรูปแบบที่ดูดีมากๆ นั่นก็คือความสำเร็จในอดีต ที่อาจกลายเป็นอุปสรรคสำคัญในการพัฒนาตัวเองและองค์กรในอนาคตนะคะ เราได้เรียนรู้ร่วมกันว่าทำไมคนและองค์กรที่ประสบความสำเร็จมากๆ จึงมักจะกลายเป็นเหยื่อของความสำเร็จในอดีตของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น Nokia Blockbuster Kodak หรือแม้แต่คนธรรมดาอย่างเราๆ ที่เมื่อเจอวิธีที่ใช้ได้ผลแล้ว ก็มักจะยึดติดกับมันจนไม่กล้าเปลี่ยนแปลง แม้ว่าโลกรอบตัวจะเปลี่ยนไปแล้วก็ตาม ความจริงที่น่าคิดก็คือ ยิ่งเราประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีความเสี่ยงที่จะตกหลุมพรางนี้มากขึ้นเท่านั้น เพราะความสำเร็จทำให้เรามีอัตตา มีความเชื่อมั่น มีแรงต้านต่อการเปลี่ยนแปลง แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ได้เรียนรู้วิธีที่จะก้าวข้ามกับดักนี้ไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับความสำเร็จ ให้มองว่ามันเป็นแค่จุดแวะพักระหว่างการเดินทาง ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง สอง การฝึกเป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิต โดยใช้ระบบ ห้า สาม หนึ่ง และเริ่มเรียนรู้สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ สาม การฝึกมองแนวโน้มในอนาคต ด้วยเทคนิค Future Back Thinking และการสร้างแผนที่อนาคต สี่ การสร้าง growth mindset ที่ทำให้เรามองความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้ และ ห้า การกล้าท้าทายความสำเร็จของตัวเอง ด้วยแนวคิดถ้าเราไม่ทำให้สิ่งที่เราทำอยู่ล้าสมัย คู่แข่งจะทำแทนเรา สิ่งสำคัญที่สุดที่ผู้นำและคนที่ประสบความสำเร็จต้องเข้าใจก็คือ ความสำเร็จในอดีต ไม่ได้รับประกันความสำเร็จในอนาคต และโลกทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงเร็วกว่าที่เคยเป็นมาในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ แล้วรู้ไหมคะว่า อะไรคือคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วแบบนี้ นั่นก็คือความสามารถในการปรับตัว ไม่ใช่ความเชี่ยวชาญอีกต่อไป ชาลส์ดาร์วินไม่ได้บอกว่าผู้ที่อยู่รอดคือผู้ที่แข็งแรงที่สุด หรือฉลาดที่สุด แต่เขาบอกว่าผู้ที่อยู่รอดคือผู้ที่ปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงได้ดีที่สุด และในโลกธุรกิจเราก็เห็นตัวอย่างนี้ชัดเจนมากๆ บริษัทที่อยู่รอดไม่ใช่บริษัทที่ใหญ่ที่สุดหรือรวยที่สุด แต่เป็นบริษัทที่ปรับตัวเร็วที่สุด ลองคิดดูนะคะ เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ใครจะคิดว่าโนเกียจะล้มหายไปจากวงการสมาร์ทโฟน ใครจะคิดว่า Netflix จะมาแทนที่ Blockbuster หรือใครจะคิดว่า Amazon จะเริ่มต้นจากร้านหนังสือออนไลน์แล้วกลายเป็นยักษ์ใหญ่อีคอมเมิร์ซและคลาวด์ของโลก ความเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ศัตรูของความสำเร็จ แต่การยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆต่างหากที่เป็นศัตรูตัวจริง แล้วรู้ไหมคะว่า ความสามารถในการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เป็นพรสวรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด แต่มันเป็นทักษะที่ฝึกฝนได้ค่ะ แล้ววันนี้คุณได้เครื่องมือทั้ง ห้า อย่างที่จะช่วยให้คุณ เป็นคนที่กล้าเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะก้าวออกจากความสำเร็จเดิมๆ เพื่อไปสู่โอกาสใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปอีกแล้ว คำถามคือ คุณกล้าที่จะนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้หรือเปล่า ลองนึกถึงความสำเร็จที่คุณภาคภูมิใจที่สุดในตอนนี้ และถามตัวเองว่า ฉันยังรู้สึกท้าทายกับสิ่งที่ฉันทำอยู่หรือเปล่า ฉันกำลังทำซ้ำๆในสิ่งที่เคยทำให้ฉันประสบความสำเร็จ หรือฉันกำลังท้าทายตัวเองให้ทำสิ่งใหม่ๆ ถ้าฉันเริ่มต้นทุกอย่างใหม่ในวันนี้ ฉันจะทำแบบเดิมหรือไม่ ถ้าคุณตอบใช่กับคำถามแรกและไม่กับอีกสองคำถาม นั่นแสดงว่าคุณอาจกำลังเริ่มติดกับดักความสำเร็จเดิมแล้วล่ะค่ะ มีเรื่องเล่าเก่าแก่เรื่องหนึ่งที่ฉันชอบมากๆเกี่ยวกับกบตัวหนึ่ง ที่หลงทางเข้าไปในบ่อน้ำนม ที่ลึกมากมันพยายามกระโดดออกจากบ่อ แต่ไม่สำเร็จ ผนังบ่อลื่นเกินไป กบตัวนี้ไม่ยอมแพ้ มันว่ายน้ำและเตะขาไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง น้ำนมค่อยๆ เปลี่ยน กลายเป็นเนย และเมื่อเนยแข็งตัวขึ้น กบก็สามารถกระโดดออกจากบ่อได้ เหมือนกับกบตัวนั้น บางครั้งเราต้องไม่ยึดติดกับวิธีเดิมๆ แต่ต้องพยายามหาทางใหม่ๆ จนกว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนไป แล้วอย่าลืมนะคะว่า ความสำเร็จครั้งใหม่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัย comfort zone แต่มันอยู่ในพื้นที่เติบโต growth zone ที่อยู่นอกกรอบความสำเร็จเดิมๆของเรา และเมื่อคุณกล้าที่จะก้าวออกจากกรอบความสำเร็จเดิม เมื่อคุณกล้าที่จะทิ้งสิ่งที่คุณทำได้ดีในวันนี้ เพื่อไปทำสิ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จยิ่งกว่าในวันหน้า เมื่อคุณกล้าที่จะเรียนรู้และเปลี่ยนแปลง แม้ว่าจะยังไม่มีความจำเป็นต้องทำก็ตาม นั่นแหละค่ะ คือวันที่คุณจะไม่มีวันตกเป็นเหยื่อของความสำเร็จของตัวเองอีกต่อไป แจ็คมาเคยพูดไว้ว่า วันนี้มันยาก พรุ่งนี้จะยากกว่า แต่วันมะรืนจะสวยงาม ความสำเร็จในอนาคตอาจต้องแลกมาด้วยความกล้าที่จะทิ้งความสำเร็จในวันนี้ แต่เชื่อฉันเถอะค่ะ มันคุ้มค่ากับการเปลี่ยนแปลงแน่นอน ความสำเร็จไม่ใช่สิ่งที่เราได้มาและเก็บไว้ตลอดกาล แต่มันเป็นสิ่งที่เราต้องสร้างขึ้นใหม่ทุกวัน ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเช่นนี้ ความสำเร็จที่ยั่งยืนไม่ได้อยู่ที่ความเก่งหรือความเชี่ยวชาญ แต่อยู่ที่ความสามารถในการเรียนรู้ ปรับตัวและเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง และนี่คือสัจธรรมของความสำเร็จในยุคที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเร็วกว่าที่เคย ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่คนที่แข็งแกร่งที่สุด ฉลาดที่สุดหรือเก่งที่สุด แต่อยู่ที่คนที่ปรับตัวได้เร็วที่สุดค่ะ แล้วถ้าทุกคนได้รับแรงบันดาลใจจากวันนี้ ฉันอยากชวนให้คุณทำสิ่งนี้นะคะ ลองใช้เวลาแค่ สิบห้า นาที หลังจากจบคลิปนี้ ทำลิสต์สั้นๆว่า สาม สิ่งที่ฉันเคยประสบความสำเร็จและอาจกำลังยึดติดกับมัน แล้วตามด้วย สาม สิ่งที่ฉันจะทำแตกต่างไปจากเดิมในอีก สามสิบ วันข้างหน้า แล้วแชร์ลิสต์นี้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆ และเป็นการประกาศเจตนารมณ์กับตัวเองด้วย เพราะเมื่อเราพูดออกมาดังๆ โอกาสที่เราจะทำมันให้สำเร็จก็จะสูงขึ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ สุดท้ายนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับเนื้อหาสร้างแรงบันดาลใจและเทคนิคการพัฒนาตัวเองแบบนี้ต่อไปนะคะ เพราะเส้นทางการพัฒนาตัวเองไม่มีจุดสิ้นสุด แต่มันคือการเดินทางที่สวยงาม โดยเฉพาะเมื่อเรามีเพื่อนร่วมทางที่เข้าใจและสนับสนุนกัน การเดินทางสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เราจะไม่เดินคนเดียว เราจะเดินไปด้วยกัน ชนะตนเองไปพร้อมกัน เพราะเมื่อเราเอาชนะข้อจำกัดภายในใจเราได้ ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนแปลง จำไว้นะคะว่า โลกไม่ได้จดจำคนที่ทำสิ่งเดิมได้ดีที่สุด แต่จดจำคนที่กล้าทำสิ่งที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน อดีตอาจเป็นบทเรียน แต่ไม่ควรเป็นกรงขัง วันนี้คุณพร้อมจะกล้าทิ้งความสำเร็จเดิม เพื่อก้าวสู่ความยิ่งใหญ่ที่รออยู่ข้างหน้าแล้วหรือยัง พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ